สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา7 โมง 7 โมงพอดีนะคะ ที่บีดกำลังถ่ายอยู่นี้ บีดก็ทำงานที่ไร่ยังไม่เสร็จเลย มาอยู่ที่ไร่นี้ก็ประมาณ4 วันแล้วค่ะ แต่ก็ยังทำไม่เสร็จ ตรงที่เขาขุดคลองก็ขุดมาสุดแล้ว แต่ว่าตรงนี้คือที่บีดเอาดินให้เขามาถมนะคะ แมคโครยังทำไม่เสร็จค่ะ แมคโครก็เอารถจอดไว้ที่ไร่บีดแล้วก็เขาก็ไปนอนที่บ้านเขา อยู่อีกคนละหมู่บ้านค่ะ แมคโครเนี่ย บีดอาจจะดูว่าความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ความสุขของบางคนก็จะมีความสุขที่ได้อยู่ที่ดีๆ หรือว่าไม่ลำบาก บีดเคยพูดไว้ตั้งแต่วิดีโอแรกๆที่บีดมาซื้อที่นี่แล้ว ว่าบีดซื้อเพราะอะไร แล้วก็บีดทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนขณะนี้ก็บีดทำไปล้านกว่าแล้วนะคะ ล้านกว่า ตั้งแต่ที่บีดได้ทำมานี่หมดเป็นล้านกว่าแล้ว มาแต่ละครั้งละครั้งนี่ก็จะหมดเป็นหมื่นกว่าหมื่นกว่า ไม่รวมกับซื้อที่ดินเนี่ยก็เป็นล้านกว่าแล้วที่บีดทำไป แต่บีดไม่ได้รู้สึกว่าบีดเสียดายอะไรเพื่อนๆคะทำไมบีดถึงรู้สึกว่าบีดไม่ได้เสียดายอะไร บีดไม่ได้เสียดายเลย เพราะว่าบีดรู้สึกว่าบีดชอบอะอะไรที่เราชอบอะบางคนอาจจะบอกว่าบีดนี่โง่ทำไมถึงไม่เอาเงินไปลงทุนค้าขายหรือทำอย่างอื่น ที่มันจะได้เงินที่มันจะได้รวยอะไรอย่างเงี้ยคือบีดไม่ต้องการความรวยอะเพื่อนๆนึกออกไหมบีดอาจจะแปลกกว่าคนอื่น บีดแค่อยากมีอยู่มีกินแล้วก็อยากอยู่แบบเงียบๆที่ไม่มีแสงสีที่ไม่มีอะไรอะตอนเช้าของบีดก็จะสบายสบายค่ะ นี่บีดรอแมคโครมาทำงานต่อก็น่าจะสายๆหน่อยนะคะ ประมาณ8 โมงก็น่าจะมาทำงานต่อ วันนี้ก็จะให้เขาขุดอะไรอ่ะ บีดจะพูดแล้วก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ จะให้แมคโครทำนี้เสร็จแล้วให้แมคโครขุดตรง แล้วก็เอาท่อลงสำหรับถ้าบีดไม่ทันบีดไปกรุงเทพก่อนก็จะขุดไว้ แล้วก็เอาท่อลงไว้ท่อที่ว่าเอามาตั้งแต่ครั้งก่อนนู้นเป็นท่อเขาเรียกอะไรโถท่อกลมๆสำหรับลงใส่น้ำทิ้งเวลาเราเป็นส้วมนะคะ พูดตรงๆเนาะ 4ท่อใหญ่ๆเลย แล้วก็จะให้เขาลงไว้ ไม่ใช่ท่อขนาดเล็กนะคะ ท่อ4ท่อ ให้เขาลงไว้แล้วก็เอาเตรียมไว้ ครั้งหน้าถ้าบีดครั้งนี้ไม่ทันทั้งครั้งหน้าถ้าบีดมาบีดก็จะใช้วิธี ทำยังไงอะ นี่คือก่อไว้แล้วนะคะ แบบนี้ ก็จะให้เขาเอาอะไรเอาตะข่ายที่เป็นเหล็กมา เอาตะข่ายที่เป็นเหล็กมาแล้วก็จะให้เขาเทคอนกรีตให้แล้วก็ปรับพื้นที่ดีๆที่บีด ได้ทำไว้เนาะ ทำอิฐไว้เมื่อก่อนครั้งก่อน แล้วก็จะ อันดับต่อไปคือเรายังไม่สำเร็จนะคะ ต้นไม้แดงๆที่บีดหมายไว้นี่คือเขาขึ้นเองจริงๆมันเยอะกว่านี้มากอะแมคโครถมไป บีดหมายไว้แล้วแต่ว่าบีดจำเป็นต้องถม เป็นต้นไม้แดงนะคะเป็นไม้แดงก็ขึ้นเองโดยแบบเราไม่ต้องไปปลูกนะคะ ไม้แดงเป็นไม้ที่บีดชอบเพราะว่า มันเป็น <laughs> มัน ชื่อแดงเนี่ยเป็นชื่อของยายบีดยายบีดนี่คือเป็นน้องของยายที่เลี้ยงบีดมาน่ะ ตั้งแต่เล็กๆนะคะ แล้วก็บีดก็มาอยู่ไปอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วก็ยายก็เป็นคนนั่งรถไม่ได้ แล้วบีดก็เห็นแบบเห็นต้นแดงชื่อเหมือนยายบีดแล้วก็บีดก็ชอบมากเห็นที่ไหนบีดก็นึกถึงหน้ายายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีที่มาที่ไป <laughs> คือยายเลี้ยงบีดอ่ะยายจะชอบเรียกบีดอีล่าอีล่า ยายบีดที่เป็นน้องของยายบีดอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แกไม่มีลูกอะค่ะ แกรักบีดเหมือนลูกเลยพ่อเคยเอาบีดไปให้แกแล้วก็พ่อเอากลับมาอะไรเงี้ยเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะคะ ทีนี้ บีดก็ไปอยู่กรุงเทพเลย ไปเป็นกรุงเทพ พอโตนิดนึงบีดก็ไปเรียนที่กรุงเทพไปอยู่เป็นคนกรุงเทพเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเลยก็ ไม่ค่อยได้กลับมาหายายนานๆจะกลับมาทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมันเป็นอะไรที่แบบทุกอย่างนะคะเนี่ยคือต้นแดงนะคะมันมี บอกว่า ทุกอย่างมันมีความหมายกับชีวิตเรานั่นแหละ ไม่พูดเยอะเนาะ บีดตอนเช้าบีดก็จะง่ายๆบางคนก็จะมองว่าบีด อะไรอะ มองว่าบีด เป็นคนไฮโซนะคะเหมือนคนไฮโซเหมือนคิดว่าบีดเป็นเมียฝรั่งอะไรเงี้ยตั้งเมื่อก่อนเนาะ จริงๆบีดไม่ได้ไฮโซอะไรเลยบีดก็ปกติของบีดนี่คือขาบีดที่บีดจะ ใส่กางเกงขายาวเปลี่ยนกางเกงขายาวนี่คือขาบีดที่บีดต้องใส่ เนี่ย บิดใส่กระบอกขาแล้วบิดจะดึงกางเกงลง อันนี้คือขาของบิดนะคะ เพื่อที่เวลาเดินในไร่มันจะไม่กระทบกระเทือนต่อขาเรา นี่แหละ เช้าเช้าบีก็จะมีขนมที่ซื้อตามชาวบ้านแบบเนี้ยค่ะ อันนี้คือแมสปิดปากที่บีจะ ปิดปากนะคะ บีจะเดินไร่แล้วบีจะเปลี่ยนแมส วันนี้จะเปลี่ยนแมสสีดำปิดปากนะ แล้วก็ มีอะไรบีไม่เคยกินกาแฟบีก็ได้กินเพราะว่า มันมีความจำเป็นต้องได้กินอะบางทีเราก็ง่วงนอนอะไรเงี้ย เรานอนไม่หลับเพราะว่าที่นี่ มันเย็นมาก <laughs> 13 องศาเพื่อนๆที่นี่นะบีจะบอกให้ 13 องศาที่นี่ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเย็นสุดๆอ่ะ เย็นจนนอนไม่หลับจนแบบ ห่มผ้า <laughs> ห่มผ้าก็ไม่หลับคือ อะไรอ่ะเพื่อนๆ หมอกหยดใส่ลงหัวนะทั้งที่มีเต็นท์กั้นอยู่ข้างบนอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เนี่ยบีจะให้ดูนะคะ เนี่ย มีเต็นท์อยู่ข้างบนอย่างนี้ค่ะนี่เห็นไหม บอกตรงๆว่ายังนอนไม่หลับเลย เนี่ยมีเต็นท์อยู่ข้างล่าง มีเต็นท์อยู่ข้างบนมีหมอกหยดลงไปใส่เราที่นอนอยู่ในเต็นท์ได้สบายสบายเลยอันนี้คือความจริง บ๊ายบายทักทายแค่นี้นะเพื่อนๆค่ะ กินขนมก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีโชคดีมีสุขทุกท่านนะคะ